บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์สองบาทช่องจริงมวย ยี่สิบสี่ และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ ONE Fight Night สามสิบแปด ในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองห้าหกแปด บ้าเขาให้สามหมัดกันไปเลยนะฮะไปกันหมัดที่สามพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์อาลีฟสอเดชะพันธ์หรือลิขิตบ้านไข่มุกอันดามันฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเอฟมาดีเอลส์จารามีเจอรามาดอนออนดัสหนุ่มเลบานอนฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะน็อกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในยกที่สองไปด้วยนะฮะส่วนตัวเซียนชอบอาลีฟมวยขวาฝีมือทักษะครบเครื่องขวางหน้าแทงยัดไส้มีความกวนอวยเฉพาะตัวด้วยนะฮะหมัดที่ห้าพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อลงต้มสาวหล่อเดอะควีนราชินีคิกบ็อกซิ่งฝั่งแดงเจอมาติน่าเคียชินสกาสาวโปแลนด์ฝั่งน้ำเงินโดยฟอร์มล่าสุดชนะในคะแนนมาด้วยกันทั้งคู่นะส่วนตัวเสียชอบเพชรจีจ้ามวยขวาบูละห่ำจับขาสับศอกสวนโอฮุกซ้ายฮุกในประจันหน้าอาวุธหลากหลายกว่านะฮะและคู่เอกชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนทัมเวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ฟาบิซิโอ อันเดอาเดหนุ่มบราซิลฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกคอนวอลอิวในยกที่หนึ่งไปด้วยนะฮะเจอเอ็งออกิวหนุ่มมองโกเลียฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเจรามี่ปาคาชิวไปด้วยนะฮะบอกเลยว่าคู่นี้ละห่ำฉ่ำจอแน่นอนนะฮะมุมส่วนตัวเซนชอบฟาบิซิโออาวุธครบเครื่องศอกนำเข่าคุกในเตะรุนแรงปิดเกมรวดเร็วกว่านะฮะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วย